ไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตอนนี้ได้มีการจัดฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดนะคะ ด้านอุทกภัยและวาตภัยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พันเอกเฉลิมเนียมช่วย รองผอรมนจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้เป็นประธานเปิดการฝึก ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด ด้านอุทกภัยและวาตภัยประจำปี หกสี่ร่วมด้วยนายวิจารณ์เหล่าธรรมยิ่งยง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทราและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมฝึกซ้อม แผนเผชิญเหตุอุทกภัย ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของจังหวัดและอำเภอค่ะ รูปแบบในการฝึกนะคะ ก็เป็นรูปแบบการฝึกแบบบนโต๊ะค่ะ Table Top X-ray Sign นะคะ ซึ่งผ่านระบบการประชุมทางไกล เนื่องจากในช่วงของฤดูฝนของทุกปี สภาพภูมิอากาศภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็จะส่งผลให้น้ำเนี่ยไม่สามารถระบายได้ทัน ทำให้เกิดน้ำท่วมขังฉับพลันขึ้นได้ค่ะพันเอกเฉลิมเนียมช่วย รองผอรมนจังหวัดฉะเชิงเทรายังได้บอกว่าการฝึกในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อม ซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติกันร่วมกันระหว่างผู้บัญชาการเหตุการณ์ การสั่งการ การรับข่าวสาร การแจ้งเตือน และก็การประชาสัมพันธ์ การระดมทรัพยากร การให้ความช่วยเหลือประชาชน และการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็ว และทันต่อสถานการณ์อีกด้วยค่ะ